ฉัน ตั้งใจสู้เพื่อแผ่นดิน แม้ มีใครติฉินเท่าไร ทุกวันเหนื่อยกาย อดทนต้องเก็บเอาไว้ เพราะเสียงหัวใจ บอกให้ทำเพื่อแผ่นดิน เธอจะมองอย่างไร แต่หัวใจฉันยังซื่อตรง ยังมั่นคง ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ ฉันยังมีความหวังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิมสิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่ม จับมือกันเดินข้ามมา มองด้วยใจ ด้วยความจริง จะเห็นว่ามันดีกว่าไม่ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดีขึ้นไป ขอฟ้าดินคุ้มแผ่นดินไทย ขอให้คนร้ายพ่ายสักวัน ให้คนหลงทาง ตื่นตนสว่างใจพลัน หันมารวมกัน ร่วมทำเพื่อแผ่นดิน
ก็กรุณาเข้าใจกันให้ถ่องแท้สักทีนะ
เรา
ก็ชื่นชมกับผลงานในปี หกสี่ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีหลายอย่างที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงทบทวน สิ่งใดที่มีผลสำเร็จแล้วก็ทำขยายผลต่อ สิ่งใดที่ยังมีปัญหาอยู่ก็แก้ไขปัญหาซะ สิ่งใดที่ยังไม่ทำก็ทำซะ นะอันนี้ให้นโยบายไปหมดแล้วในการประชุม และเมื่อกี้สักครู่นี้ก็ได้รับแถลงผลงาน นะและมีแผนแม่บทต่างๆ ซึ่งจำเป็นต้องปรับให้สอดคล้องกับ เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิรูป แผนสภาพัฒน์ฉบับที่ สิบสาม ในปี หกห้า ด้วย ถ้าเราไม่มีหลักการพวกนี้เราเดินหน้าประเทศไปไม่ได้ ไม่เกิดความยั่งยืน ไม่มี อะไรกรอบในการดำเนินงาน ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผน และเป็นไปตามขั้นตอนตามระยะเวลาที่กำหนด โดยการประเมินผลตัวชี้วัดให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น นะครับ ก็คงวันนี้ขอบคุณทุกคนทุกภาคส่วน วันนี้ก็เห็นว่า โครงการสำคัญวันนี้ที่สำคัญคือผมให้ความสำคัญกับเรื่องโครงการตำบล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ซึ่งรวมความไปถึงชุมชนหมู่บ้านที่อยู่ภายในตำบลอยู่แล้วนะเมื่อตำบลทุกตำบลเป็นอย่างนี้ได้ อำเภอก็จะเข้มแข็งขึ้นจังหวัดก็จะดีขึ้นไปหลายมิติด้วยกันทั้งสร้างอาชีพรายได้การประกอบการอะไรต่างๆเหล่านี้ โดยเฉพาะภาคการเกษตรที่ยกให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งว่าทำยังไงให้เขามีรายได้ที่เพียงพอและยั่งยืน นะเพราะฉะนั้นก็เรามีการปรับเปลี่ยนกันในอนาคตอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับเข้าถึงปัญหา เราก็แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับมันถึงจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเห็นใจ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับทุกคนมีความเดือดร้อนลำบากโดยเฉพาะยิ่งช่วงโควิดนี้อีกด้วย และเราพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วในขณะนี้ก็ได้รับความชื่นชมจากนานาประเทศมากพอสมควรว่าเราบริหารจัดการโควิดได้ดีนะฮะ ก็อย่าตื่นตระหนกกันนะร่วมมือกันแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี่แหละนะร่วมมือกันไปฉีดวัคซีนร่วมมือกันใส่หน้ากากร่วมมือกัน ดี เอ็ม เอส ที ที เอ ทุกอย่างเราไปได้หมดอะนะในทุกๆเรื่องเพราะว่าเพราะว่าก็อยากจะแก้ปัญหาที่เรื่องที่เรื่องให้มันหมดไปพร้อมๆกันให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับไม่อยากให้มีอะไรมาถ่วงรั้งซึ่งกันและกันโอเคนะขอบคุณนะ
คู่ที่ไป คู่หลังที่ไปไป มา นี่มานี่ อ่าให้ท่านไปยิงนั่นด้วย ต่อไปคู่ที่ไป ไปยิงก่อนแถวที่สองก็หันหน้ากลับมาเป็นแถวที่สองไอ้คนท้ายมันค่อยยิงหลังคน แล้วไม่ทำ
หัวใจยังให้กับเธอเฝ้าละเมอเพ้อฝันแต่เธอทุกคืน ฝืนเท่าไร รักยังยั้งใจให้หวั่นไหวไม่กล้าหลับตา ฉันกลัวรักมาล้อนใจ เพื่อนระบายคือน้ำตา เรียกหาน้ำใจจากเธอฝืนทนกระหาย ฉันคงฝืนได้อีกไม่นาน ฉันคงฝืนได้อีกไม่นาน